เหมือนจะเป็นสไลเดอร์นะคะ ที่แบบริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้นะคะ แต่ก็จะบอกว่าบรรยากาศ ยี่สิบเอ็ด องศาเองนะคะ แต่ทำไมถึงแบบหมอกเยอะนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากว่าแบบจะใช้กล้องราคาแพงกว่านี้นิดนึงอะนะ มันก็จะแบบเห็นเป็นแบบปุยขาวๆ เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวอย่างที่บอกไว้ว่า เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างทะเลหมอกของที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะอยู่ในของส่วนของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ ดูซิระหว่างหมอกเหนือกับหมอกเชียงใหม่อ่ะฮะ เอ้ย หมอก หมอก หมอกอีสานกับหมอกเหนือนะคะ จะเปรียบเทียบลักษณะการสวยอย่างไรนะคะ ตอนนี้ชมบรรยากาศเช้าๆนะคะ ปั่นจักรยานเล่นบริเวณริมแม่น้ำโขงนะคะ ก็พบกับภาพบรรยากาศการถ่ายภาพความประทับใจนะคะ ของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดที่ใครหลายๆคนอาจจะรอคอยกันมานานก็ได้หนึ่งปีมีอาจจะหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งก็เป็นวันพ่ออาจจะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ พาครอบครัวพาญาติพี่น้องมาร่วมสนุกสังสรรค์กันนะคะ เหมือนกับจะไปอะไรค่ะ แต่มันก็มาเที่ยวเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ว่าทำ แลบแล้วก็แบบทดลองอะไรแบบแบบคิดผลวิจัยอะไรเงี้ย ก็ปล่อยโอกาส เอ่อ ปล่อยเวลาให้กับแบบตัวเองนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการรีแลกซ์ แล้วก็คิดโปรเจกต์งานใหม่ๆเพื่อสังคมเพื่อ เอ่อ อะไรอีกล่ะ ประเทศชาตินะคะ ตอนนี้มีฝากผลงานกันด้วย ฝากผลงานเหมือนดาราศิลปินเลยนะ ว่า เออ มี มีผลงานวิจัยอยู่นะคะ ว่ากำลังจะ เอ่อ คิดผลงานวิจัยเกี่ยวกับถั่วเหลืองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากกินถั่วเหลืองแบบยังไงบ้าง อาจจะเป็นเทมเป้หรือว่าอาจจะเป็นโยเกิร์ตถั่วเหลืองไหม หรืออยากจะเป็น เอ่อ เนสเล่หรือว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ เอ่อ คอฟฟี่เมท สูตรกาแฟ ไอ้สูตรของเปปทีนนะคะ ซึ่งถั่วเหลืองเนี่ยมี เอ่อ มีส่วนผสม ไม่ใช่ส่วนผสม เพราะว่ามีสารสกัดจากเปปทีนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่ารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ปกติเรากินอาหารเสริมอะไรพวกเนี้ยมันก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรากินอยู่มากๆเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มนะคะ ดังนั้นก็ไม่แน่ใจนะคะว่าผลงานเนี่ยจะออกมาในลักษณะยังไงนะคะ เราติดตามชมแล้วกันค่ะว่าอดิศราขัตตาคนนี้เนี่ยอาจจะได้เป็นว่าที่นะ ว่าที่ด็อกเตอร์หรือเปล่า หรือว่าเป็นว่าที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อันไหน อันไหนจะขึ้นก่อนนะ แต่ด็อกเตอร์น่าจะมาก่อนนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวดูบรรยากาศเหมือนจะเป็นห้วยคุดคู้นะ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร เป็น คือแม่น้ำที่มันเป็นแบบรูๆ แล้วน้ำมันก็ลุลงรูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนจะเป็นแบบฟอสซิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยนี่ก็จะมีคนใส่เสื้อเหลืองกันเยอะแยะเลยนะคะ มีคนใส่เสื้อเหลืองกันเยอะแยะเลย ที่เข้ามาชมบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงก็ตรงนี้นะคะ ท่า เขาบอกว่าเป็นท่า เอ่อ เป็นหาด ถ้าเป็นตัวเป็น เป็นพัทยาก็จะบอกว่าเป็นหาดใช่ไหมคะ ว่าหาดห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ มุมสบาย เอาสิ อ่า ตรงนี้ค่ะ ริมแม่น้ำโขงแห่งนี้ เริ่มจะเห็นหมอกแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม เย่เย่เย่เห็นปะคะคนใส่เสื้อเหลืองวันนี้วันพ่อค่ะ เขาก็เลยใส่เสื้อเหลืองมากันเยอะ เออเขามาลำมวยเก๊กกันหรือเปล่า ไทยเก๊กกันหรือเปล่า เขามาออกกำลังกายกันหรือเปล่า ข้างบนมีพญานาค เอ่อ ถือเสาไฟด้วยนะ อ่า สวยๆอย่างนี้พักไว้สักครู่ละกัน เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีอีกหลายมุมค่ะ ของเชียงคานของเราค่ะ อุ๊ย เชียงคานของเรา